เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ จะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลา 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
ค่ะก็รับฟังรายการของเราได้ผ่านทาง2ช่องทางหลักๆนะคะก็คือวิทยุรัฐสภาค่ะ FM 87.5 เมกะเฮิรตซ์ 14 เครือข่ายทั่วภูมิภาคแล้วก็รวมไปถึงระบบ AM 1071 กิโลเฮิรตซ์ด้วยแล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์ผ่าน YouTube Channel TP Radio News นะคะก็สามารถเข้าไปรับฟังกันได้แล้วก็รวมถึงแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามกันด้วยเพราะว่าก็จะมีให้คุณผู้ฟังได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเหมือนกับสื่อวิทยุก็คือทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.ค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ยังคงอัดแน่นเหมือนเดิมนะครับอย่างวันนี้ครับก็มีหลากหลายประเด็นด้วยกันที่นำมาฝากกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยกำลังติดตามกันอยู่กับกรณีของใบสด43นะครับกรณีการเกณฑ์ทหารก็มีมาฝากกันนะครับมีจากทางด้านโฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ยที่ออกมาเปิดเผยด้วยแล้วก็เรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับที่จะมาเผยกรณีการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
10,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงจับกระแสนิติบัญญัติครับคุณทัดดาวก็ไปตามกันต่อแหละครับกับกรณีของการเปิดอภิปรายทั่วไปของสมาชิกวุฒิสภานะครับตามมาตรา
ค่ะ
153
ค่ะก็วันนี้มี2สวนะคะที่ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเคลื่อนไหว ให้ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องราวของวุฒิสภาแล้วก็รวมไปถึงประเด็นนี้การเปิดอภิปรายรัฐบาลตามมาตรา153ซึ่งก็ประกอบไปด้วยสวกิติศักดิ์แล้วก็สวเสรีก็แน่นอนว่าพูดไปถึงรัฐบาลที่จะยื้อหรือไม่ยื้อเวลายังไงที่บอกว่าจะให้เวลาเปิดอภิปรายเนี่ยอยู่ในช่วงปลายเดือนมีนาคมเมื่อวานนี้ก็มีไปแล้วสำหรับสวที่ เป็นในส่วนของสวดิเรกฤทธิ์ที่ออกมาตำหนิรัฐบาลว่าเอ๊ะให้เวลามันล่าช้าไปนะถ้าเกิดว่าเป็นปลายเดือนมีนาคมวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากสว2ท่านมาฝากนะคะ
ครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับไปติดตามกับกรณีของประเด็นสด43กันก่อนมีทางด้านของโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับออกมาเปิดเผยบอกว่าพบต้นขั้วสด43กรณีที่เป็นข่าวแล้วก็ยังอยู่ครบ3ใบนะครับสัปดาห์หน้าเตรียมที่จะดำเนินคดีแล้วก็เตือนประชาชนด้วยว่าอย่าหลงเชื่อหากมีใครเสนอ ใบสด43ให้นะครับโดยไม่ต้องเกณฑ์ทหาร
ค่ะซึ่งนายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะวันนี้ก็เดินทางมาที่อาคารรัฐสภาเนื่องจากว่าเป็นกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่นและในฐานะที่เป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมนักข่าวก็เลยไปดักสัมภาษณ์ถึงหลายกรณีด้วยกันโดยวันนี้หยิบยกเรื่องของความคืบหน้าเรื่องใบสด43ค่ะซึ่งนายจิรายุก็บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการมาที่ตนให้ไปสืบหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้ที่กำลังเป็นประเด็นนะคะว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมหรือว่าถูกหลอกมาจากไหนยังไงเรื่องนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปพอสมควรแล้วก็อยากเตือนไปยังประชาชนด้วยว่าหากมีใครเสนอ ใบสด43มาให้เนี่ยก็เชื่อว่าเมื่อมีผู้เสนอก็มีผู้ให้ถ้าไม่มีผู้ให้ก็ไม่มีผู้เสนอดังนั้นกระบวนการความผิดที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมอาชญากรรมก็ครบสมบูรณ์แล้วโดยบอกว่าก็อยากเตือนไปยังประชาชนไม่ว่าใครก็ตามที่มาเสนอใบสด43ให้ก็ต้องดูต้นทางว่าผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าไม่ไปเกณฑ์ทหารคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมีคนเอาใบสด43มาขายให้ก็อาจจะมีลักษณะคล้ายกับกรมการขนส่งทางบกที่มีหน้าที่ที่มีหน้าม้าเอาใบขับขี่เอามาขายแล้วก็ไปเอาใบขับขี่ปลอมมาขายกระทั่งเนี่ยไปโดนจับก็ถึงจะทราบว่าเอ้ยที่ไปซื้อมาเนี่ยมันผิดกฎหมายมันเป็นใบปลอมซึ่งทางนายจิรายุเองก็บอกว่าตนเองได้คุยกับหน่วยงานในกองทัพบกแล้วก็ชี้แจงว่าใบสด43เนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมนั้นหากเป็นของปี43เป็นต้นมา
ครับ ครับ
มันสามารถตรวจสอบได้ทันทีเพราะว่ามันมีระบบออนไลน์แต่ว่าถ้าก่อนปี43มันก็จะมีต้นขั้วดังนั้นกรณีที่มันเป็นข่าวเนี่ยนะคะก็
ครับ
บอกว่าไปตรวจสอบมาแล้วนะพบว่าต้นขั้ว3ใบเนี่ยมันยังอยู่ดังนั้นกรณีที่เป็นข่าวก็จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยมันยังมีครบทั้ง3ใบอยู่ที่กองทัพซึ่งปกติแล้วทั่วไปคนที่เคยเกณฑ์ทหารก็จะทราบว่า
ครับ
ไอ้ใบ1ใบเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่คนที่ไปเกณฑ์ทหารแล้วก็กรณีดังกล่าวนี้นะคะก็บอกว่ามันตรวจสอบไม่ยากสัปดาห์หน้าก็จะเข้าไปดำเนินการในเรื่องนี้ในส่วนของการแจ้งความดำเนินคดีว่าเป็นของปลอมของเท็จแบบไหนยังไงก็เรียกว่าจะต้องติดตามคืบหน้าต่อนะคะในสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับ ครับนอกจากนี้นะครับทางด้านนายจิรายุก็ยังย้ำเตือนประชาชนว่าหากใครไม่ได้เข้าไปเกณฑ์ทหารก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเป็นทหารทันทีหรือว่าปีถัดไปก็จะเข้าสู่กระบวนการทหารนะครับกฎหมายเนี่ยเปิดไว้อย่างนั้นตามมาตรา33เขียนไว้ชัดว่ากรณีที่ไม่ไปเกณฑ์ทหารแล้วไปขึ้นศาลมีความจำเป็นสถานเดียวที่ต้องไปเข้ารับราชการเป็นทหารดังนั้นกรณีที่มีใบสด43มาออกทีหลังก็เป็นสาระสำคัญที่จะต้องมีการตรวจสอบ ส่วนที่มีการถามกันมานะครับว่าใบสด43มีความจำเป็นต้องพิมพ์ลาย นิ้วมือก็คือ นิ้วหัวแม่มือหรือไม่นั้นคณะกรรมการได้ติดตามตรวจสอบเนี่ยพบว่ามี2กรณีกรณีที่มีการจับใบดำใบแดงคณะกรรมการจะให้ปั๊มนิ้วหัวแม่มือหรือลายเซ็นซึ่งเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องมีลายเซ็นหรือลายนิ้วมือส่วนกรณีที่ ไปเกณฑ์แล้วคนเต็มก็จะต้องไปรับเอกสารเช่นเดียวกันซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องไปลงลายมือชื่อหรือว่าพิมพ์ลายนิ้วมือแต่สาระสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าเซ็นหรือว่าพิมพ์ลายนิ้วมือหรือไม่แต่อยู่ที่ต้นขั้วฉะนั้นจริงหรือปลอมหรือว่าไปเกณฑ์ทหารมาจริงหรือไม่อย่างไรก็ ตรงนี้จะเป็นคำตอบชัดเจนนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ฝากเตือนไปยังประชาชนด้วยว่าไม่ว่าจะมีใครมาเสนอขอเงินเพื่อเลือกกับการไม่ไปเกณฑ์ทหารก็ขอให้สันนิษฐานเอาไว้เลยว่าจะได้รับใบสด43ปลอมอย่างแน่นอน
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนนะที่ เป็นที่สนใจของสังคมว่าข้อเท็จจริงจริงๆเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ผู้ที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ก็คงจะทราบกันดีก็คือสสจิรัฏฐ์ของพรรคก้าวไกลนั่นเองก็จะได้ติดตามต่อไปนะคะว่าจะมีท่าทียังไงบ้างมีในส่วนของข้อเท็จจริงที่อยากจะบอกอะไรสังคมบ้างในเรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะคะคราวนี้ค่ะมาดูเรื่องของ กระดาษไหว้เจ้ากันบ้างเตรียมตรุษจีนแล้วคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังวันนี้ข่าวเบาๆมาฝากกันนะคะก็เรียกว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเพราะว่าชาวเน็ตเขาก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมายเลยทีเดียวนะคะมีร้านขายกระดาษไหว้เจ้าร้านหนึ่งที่เยาวราชผุดไอเดียเปิดจำหน่ายกงเต็กดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
10,000 บาท เพื่อนำไปเผาให้กับบรรพบุรุษก็เป็นรูปแบบกระดาษเป็นลักษณะคล้ายกับเช็คเขียนว่า
ครับ
Heaven Bank เอาไปใช้ที่ธนาคารสวรรค์จำนวนเงิน 10,000 บาทแล้วก็ลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ก็คือตรงกับวันตรุษจีนพอดี ซึ่งโพสต์นี้นะคะพอเผยแพร่ไปในสื่อโซเชียลมีเดียชาวเน็ตก็เข้ามาแซวว่าเอ๊ะบรรพบุรุษเนี่ยยังได้ใช้ก่อนเราอีก ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นการหยอกเอินกันนะคะกับเรื่องของนโยบายดิจิทัลของรัฐบาลเศรษฐานั่นเองค่ะ
ครับ ดังนั้นเนี่ยเห็นทีว่าจะต้องไปสอบถามจากบรรพบุรุษแล้วว่าหลังจากที่ได้ใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้โหยากเลยนะคะเรื่องนี้คราวนี้มาดูทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกันบ้างพอพูดถึงเรื่อง Digital Wallet วันนี้ก็มีคืบหน้ามาฝากนะคะก็ยืนยันว่าเดินหน้าเรื่อง Digital Wallet คู่ขนานไปกับการรอความเห็นจากปปช.แล้วก็เตรียมที่จะประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ
ครับโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับภายหลังเข้าพบแล้วก็ได้หารือกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวานนี้ครับโดยยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตคู่ขนานไปกับระหว่างการรอความเห็นและข้อห่วงใยของปปช.เพราะว่าเป็นเพียงข้อเสนอแนะแต่ตั้งแต่1เดือนที่ผ่านมาปัญหาตัวเลขทางเศรษฐกิจนั้นหนักขึ้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นประชาชนขาดความมั่นใจในการใช้จ่ายภาคเอกชนไม่กล้าลงทุนต่างชาติที่รัฐบาลเชิญชวนมาลงทุนนั้นก็ยังต้องรอระยะเวลาจนทำให้ภาคการบริโภคชะลอตัวจากอัตราเงินเฟ้อติดลบต่อเนื่อง4เดือนและอัตราดอกเบี้ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นจนดูดซับสภาพคล่องของประชาชน สถานการณ์ประเทศขณะนี้เนี่ยคล้ายกับปลานะครับที่อยู่ในบ่อประชาชนนั้นเป็นปลาแต่น้ำนั้นแห้งดังนั้นจึงต้องเติมน้ำหรือว่าเติมเงินใหม่ผ่านการออกพรบเงินกู้นั่นเองครับ
นายจุลพันธ์ยังบอกด้วยนะคะว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตด้วยเพื่อพิจารณาข้อห่วงใยเรื่องของการเกิดทุจริตคอร์รัปชันแม้ว่าจะยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่าเกิดการทุจริตเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มดำเนินนโยบายโดยจะมีการตั้งอนุกรรมการติดตามล่วงหน้าขึ้นมาแล้วก็ให้วางแผนกำหนดกฎเกณฑ์รูปแบบการทำงานเพื่อไม่ให้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเกิดการทุจริตหรือว่านำเงินไปใช้ผิดประเภทพร้อมกับหารือสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศด้วยจะมีการกำหนดรูปแบบการกระตุ้นและผลลัพธ์ที่จะต้องเป็นไปตามความต้องการของประชาชนและภาคเอกชนซึ่งก็จะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมารับฟังความเห็นแล้วก็เก็บข้อมูลค่ะ
นอกจากนี้ครับนายจุลพันธ์ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าในระหว่างการทำงานก็ได้รับเสียงสะท้อนจากทั้งธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินเนี่ยจำนวนมากที่อยากจะมีส่วนร่วมให้มีแอปพลิเคชันกลางของภาครัฐเพื่อเชื่อมต่อกับสถาบันการเงินได้จึงจะมีการหารือนะครับให้คณะกรรมการไปหารือเพิ่มเติมกับธนาคารพาณิชย์เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมต่อระหว่างธนาคารกับดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อให้กลไกสามารถใช้งานได้ครอบคลุมกว้างขวางแล้วก็เชื่อมโยงระบบการชำระการจ่ายเงินของประเทศให้สมบูรณ์ครับ
ส่วนความเห็นอื่นๆของคณะกรรมการกฤษฎีกาและปปช.นายจุลพันธ์ก็ย้ำนะคะว่าจะทำงานคู่ขนานกันไปถ้ามีความเห็นออกมาคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก็จะประชุมหารือเพื่อชี้แจงร่วมกันอีกครั้งแล้วก็ยอมรับนะคะว่าไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นขยับออกไปแล้วแต่ว่าไทม์ไลน์ใหม่จากสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดแต่ว่าไม่ยืนยันนะคะว่าจะสามารถเติมเงินให้กับประชาชนได้ทันไตรมาส 3 ของปีนี้หรือไม่ แต่ก็ขอยืนยันว่าจะไม่ลดวงเงินของโครงการ แล้วก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดด้วย ซึ่งขณะนี้ค่ะรัฐบาลก็เตรียมร่างพระราชบัญญัติการกู้เงินไว้แล้ว หากมีความจำเป็นที่จะต้องตราเป็นพระราชกำหนด ก็อาจจะต้องมีการพิจารณาอีกครั้ง แต่ว่าเบื้องต้นยังไม่ได้หารือกันถึงการออกเป็นพระราชกำหนดค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ ชาวเน็ตก็ออกมาแซวว่าบรรพบุรุษได้ใช้ก่อน ซึ่งในส่วนของพวกเราเองก็ติดตามข่าวสารคืบหน้าจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็เรียกว่าติดตามอย่างใจจดใจจ่อนะกับเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทค่ะ
ครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็ เรียกได้ว่าทางรัฐบาลทุกครั้งที่ออกมาให้ข่าวเรื่องนี้นะครับก็ยังยืนยันที่จะเดินหน้านะครับในการที่จะ แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับช่วงหน้าครับจับกระแสนิติบัญญัติไปติดตามอย่างที่คุณทัดดาวบอกไว้ครับกับกรณีของการเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 153 ของสมาชิกวุฒิสภามีความคืบหน้านะครับความเห็นจากทางด้านของ สมาชิกวุฒิสภาครับต่อความเคลื่อนไหวนะครับของทางฝั่งรัฐบาลเดี๋ยวติดตามในจับกระแสนิติบัญญัติครับ
ช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องของการเปิดเวทีอภิปรายตามมาตรา 153 ของวุฒิสภานะคะ วันนี้ค่ะทางด้านของสวกิติศักดิ์ก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนขู่ไปถึงรัฐบาลบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มาเนี่ยก็จะเดินหน้ายื่นปปช.ให้ฟันในเรื่องของการกระทำผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ค่ะ
โดยนายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภานะครับกล่าวถึงประเด็นที่จะอภิปรายทั่วไปรัฐบาลโดยไม่ลงมติตามมาตรา 153 บอกว่าจะอภิปรายเรื่องที่ประชาชนนั้นสงสัยทั้งเรื่องแจกเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วก็สิ่งที่ประชาชนติดใจมากที่สุดไม่พ้นเรื่องของกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ขณะนี้ประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่ามีประเด็นที่สื่อสารมายังสว ว่ารัฐบาลจะยื้อเวลาหรือไม่ อันนี้ตนไม่ทราบแล้วก็มีข่าวว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปต่างประเทศ ขอเรียนว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยเพราะว่าสวปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่อยากกล่าวหาว่าเป็นการหลีกเลี่ยงมาตอบซึ่งก็มองว่าไม่ได้เป็นผลดีกับฝ่ายใดทั้งนั้นครับ
นอกจากนี้ยังบอกนะคะว่าถ้ารัฐบาลนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะมาตอบคำถามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 เรื่องจะไม่จบง่ายๆค่ะก็เรื่องนี้จะต้องไปถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ก็คิดว่าฝ่ายบริหารควรจะให้ความร่วมมือมาปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญรัฐบาลจะมาตอบอย่างไรก็ได้ตามที่มีข้อมูลสวก็ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้ารัฐบาลพร้อมมาตอบคำถามในการอภิปรายในครั้งนี้ก็จะขอบคุณล่วงหน้าด้วยแต่ว่าขอให้อย่าเลยเถิดไปจนถึงขนาดหลีกเลี่ยงจนกระทั่งปิดสมัยประชุมเรื่องนี้คงไปถึงปปช.อย่างแน่นอนนะคะฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157เรามีเสียงบางช่วงบางตอนมาฝากไปฟังกันค่ะ
เราไม่ประสงค์ที่จะ ดำเนินการรุนแรงนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ให้เกียรติกันนะครับเราก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะครับโดยการที่ถ้าหากว่ามาตอบก็ จบกันไปแต่ถ้าไม่มา รับรองว่า มีคนยื่นปปช.ตามมาตรา157แน่นอนนะ
ทั้งคณะหรือว่าเฉพาะตัวนายก
เดี๋ยวทางฝ่ายกฎหมายก็คงจะพิจารณานะครับว่าถ้าไม่มาแล้วอาจจะยกคณะก็ได้นะเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ย7กลุ่มเนี่ยจะต้องมาตอบทุกแทบทุกกระทรวงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายื่นจริงๆนะถ้าสมมุติว่ายื่นปปช.จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นทั้งคณะ
ทางสื่อมวลชนนะครับก็ถามกับสวกิติศักดิ์ว่าไม่เห็นใจรัฐบาลบ้างหรือเพราะรัฐบาลเนี่ยบอกว่านายกรัฐมนตรีทำงานหนักจนถึงขั้นล้มป่วยทางสวกิติศักดิ์บอกว่าถ้าไม่แข็งแรงตนก็มองว่ากลับบ้านดีกว่าสวก็เช่นกันขนาดเจ็บป่วยก็ยังมาปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นหากมาปฏิบัติหน้าที่ 4-5 เดือนแล้วร่างกายยังอ่อนแอทำงานไม่ไหว ก็บอกว่า กลับบ้านเถอะครับ
ด้านสวเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยที่มีข่าวว่ารัฐบาลจะให้กรอบเวลาการอภิปรายตามมาตรา153เพียงแค่1วันโดยจะให้สวเนี่ย10ชั่วโมงส่วนครม.เนี่ย3ชั่วโมงโดยสวเสรีก็บอกว่าทางเราเนี่ยขออภิปรายไป2วันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ก็ได้รับแจ้งอย่างไม่เป็นทางการจากรัฐบาลว่าจะอภิปรายในวันที่18มีนาคมส่วนเวลาที่จะใช้ก็แจ้งไปว่าขอให้ทางวุฒิสภาแจ้งความจำนงในการขออภิปรายจะมีจำนวนผู้อภิปรายมากน้อยแค่ไหนเพื่อจะกำหนดเวลาที่ชัดเจนอีกครั้งว่าจะเป็นวันเดียวหรือว่า2วันหากมีเนื้อหาและสวแสดงความจำนงที่จะอภิปรายจำนวนมากก็อาจจะต้องใช้เวลาถึง2วันก็ต้องไปหารือกันก่อนนะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยมีการเริ่มส่งหนังสือแจ้งไปยังสวแล้วเพื่อให้แสดงความจำนงประเด็นที่จะอภิปรายมาโดยวันนี้เองก็ทราบว่ามีสวหลายคนเนี่ยเริ่มที่จะแสดงความจำนงมาแล้วด้วยค่ะ
แล้วก็ยังมีการคาดการณ์นะครับจากทางด้านสวเสรีที่บอกว่าตนเนี่ยรู้สึกกังวลว่าวันที่ 18 มีนาคมนั้นจะไม่ได้อภิปรายเพราะว่า อยู่ในช่วงระยะเวลาใกล้จะปิดสมัยซึ่งก็จะปิดสมัยประชุมเนี่ยในวันที่ 9 เมษายน ก็หวังนะครับว่ารัฐบาลนั้นจะไม่ใช้เทคนิคทางการเมืองหรือว่าไม่ใช้วิธีซื้อเวลาในการที่จะให้พ้นจากการอภิปรายเพราะเรื่องเหล่านี้พยายามทำความเข้าใจกับรัฐบาลมาตลอดว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับการบริหารของรัฐบาลเองแล้วก็ยังเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งประเทศถ้าอะไรที่สามารถทำได้แล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดีก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่จะต้องจับตารอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเคาะวันกันที่1หรือ2วัน
ค่ะ
นะครับก็ทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวขอไปพิจารณาก่อนซึ่งทางด้านสวเนี่ยก็ยังมีข้อเคลือบแคลงอยู่นะครับว่าในเดือนมีนาตามที่กำหนดมาวันที่18นั้นเนี่ยจะได้อภิปรายแน่นอนหรือไม่ครับ
ค่ะ คราวนี้ค่ะมาติดตามเรื่องของพรรคก้าวไกลกันบ้างนะคะทางด้านโฆษกพรรคก้าวไกลก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเชื่อนะคะว่ากรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่เมื่อวานนี้ถูกศาลแขวงพิพากษาจำคุก4เดือนจะไม่ทำให้หลุดในการเป็นสสแล้วก็รวมไปถึงยังเปิดเผยด้วยว่าเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์คดีนี้ด้วยค่ะ
โดยนายพริศ วัชรศิลป์ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาจำคุกแกนนำพรรคอนาคตใหม่กรณีเข้าร่วมการชุมนุมที่สกายวอล์กเมื่อปี 62 ซึ่งอาจเป็นผลให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะไม่สามารถดำรงสถานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลได้ตามมาตรา 160 วงเล็บ 7 ของรัฐธรรมนูญ โดยนายพริศกล่าวว่าทางผู้ที่ถูกฟ้องร้องได้เตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อศาลโดยตั้งข้อสังเกตถึงความคงเส้นคงวาของการใช้พรบการชุมนุมสาธารณะ โดยเฉพาะการวัดรัศมี 150 เมตรจะเริ่มวัดจากจุดใดซึ่งมองว่าควรที่จะเป็นมาตรฐานเดียวกันในทุกกรณีนอกจากนี้ยังจะต่อสู้เรื่องความ ได้สัดส่วนของโทษว่าควรสูงถึงขั้นจำคุก 4 เดือนเลยหรือไม่หากมีความผิดจริงสำหรับผลกระทบต่อสถานะทางการเมืองของนายพิธาและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นต้องย้ำในหลักการว่าเมื่อมีการยื่นอุทธรณ์ออกไปนายพิธาก็จะไม่หลุดจากสถานะสสตามมาตรา 6 ที่ระบุว่าหากถูกพิพากษาจำคุกและคดีถึงที่สุดแล้วและหากการอุทธรณ์สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ก็จะไม่มีผลกระทบใดต่อสถานะทางการเมืองครับ
ขณะที่หลายส่วนก็วิเคราะห์นะคะว่าคำพิพากษาเนี่ยอาจจะเป็นผลให้นายพิธาไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้ตลอดชีวิตซึ่งนายพริศเองก็มองว่าคงไม่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 7 ใช้คำว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้พิพากษาให้จำคุกแม้ว่าคดีนั้นยังไม่ถึงที่สุดหรือรอการลงโทษทำให้ตนมองว่าข้อความนั้นไม่ได้พูดถึงผู้ที่เคยถูกคำพิพากษาให้จำคุกซึ่งข้อความสำคัญที่ไม่ได้อยู่ในมาตรานี้คือคำว่าเคยซึ่งหากเปรียบเทียบกับมาตรา 98 ว่าด้วยลักษณะต้องห้ามของผู้ลงสมัครสสโดยเฉพาะในวงเล็บ 9 ที่มีคำว่าเคยระบุไว้อย่างชัดเจนจึงตีความได้ว่าหากพ้นโทษในกรณีนั้นมาแล้วก็จะสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีรวมไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ส่วนถ้ามีความเห็นที่แตกต่างกันมากจำเป็นจะต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่นายพริษฐ์ก็ย้ำนะคะว่าจากที่อ่านข้อความก็ชัดเจนเป็นที่ประจักษ์แล้ว แล้วก็เชื่อว่าหากมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็สามารถอธิบายตามหลักการและเหตุผลได้ค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับกลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกับพวกเรา2คนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ